สวัสดีครับ หลังจากห่างหายกันไปนานสำหรับผมธีรชัย แล้วก็คุณโบ๊ทณัฐเดชนะครับ วันนี้เรากลับมาอีกครั้งหนึ่งกับรายการ Petchyindee Talk
ครับผม
เกี่ยวอะไร
ก็เป็นรายการที่เราจะ
พูดไปพูดไป
<laughs> แนะนำ
พูดสิพูดสิอย่าหยุดเออโอเค
เออรู้แล้ว รายการที่จะมาแนะนำนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของเรื่องราวในวงการมวย
ครับผม
นะไม่ใช่เพราะไม่ใช่เพราะ Petchyindee นะหมายถึงว่าภาพรวมของวงการ
ครับผม ภาพรวมกว้างๆ
อ่าใช่แล้ว
แล้วก็วันนี้เรามีแขกพิเศษหนึ่งคนนั่งอยู่ตรงนี้ใครเนี่ย
ใช่ อ่ะแนะนำตัวเองเลย
นะครับชื่อฮอตพีรพัฒน์สิริเรืองครับผม
เป็นใครอ่ะเป็นใครอ่ะเป็นใครอ่ะ
คุณคุยกับน้องเขาดีๆ
ช่วย
อ๋อ
นี่คุณทำรายการทีวี
โอเคขอโทษขอโทษ
ครับผม ก็เป็นนักวิทยาศาสตร์การกีฬาให้กับค่ายมวย
ครับ
Petchyindee ครับผม
ครับผม
อ่าฮะ
แต่ว่าไม่ใช่แค่นั้นยังมีประวัติก่อนหน้านี้ คุณทำอะไรคุณลองบอก
ครับก็
แฟนแฟนหน่อย
ประวัติการศึกษาก่อน
ก็จบปริญญาตรีด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาครับที่มหาวิทยาลัยพอร์ตสมัธ
แถวลำลูกกา
เดี๋ยวละ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่อังกฤษอังกฤษครับผม
ที่ไหน อังกฤษอังกฤษอ่า
แล้วก็ปริญญาโทด้าน Human Performance
ครับผม
แปลว่า
ประสิทธิภาพและสมรรถภาพนักกีฬาในมนุษย์
ครับผม
อ่า
ครับผมที่มหาวิทยาลัยพอร์ตสมัธเช่นกันครับผม
ครับผม
แล้วเรื่องการทำงานล่ะครับ
ก็ ตอนนี้เคยฝึกงานอยู่ที่สโมสรฟุตบอล
เออ
คาร์ดิฟซิตี้
ครับ
ครับเป็นระยะเวลาหกเดือนครับผม
อ่า
ประมาณหกเดือนครับผมแล้วก็เคยอยู่ในห้องแลบ
เดือน อ่า
ที่เอาไว้ฝึกทหารอังกฤษ
ครับ
อ่า
จัดอันดับมาแล้ว ถือว่าเป็นห้องแลบที่
ดีที่สุดในอังกฤษ
แล้วใครบอกอ่ะ
เอ่อครับผม
ใครบอกว่ามันดีมั่นใจกับคุณเองเปล่า
ก็มีห้องแลบ แบบนี้แบบเดียวที่อังกฤษครับที่เอาไว้ดูทหาร
อ๋อ
แบบเดียวนี่คือมันดีหรือว่าคนอื่นเขาไม่ทำ
คนอื่นเขาไม่ทำนะครับครับผม
เอาเดินมาทำไม่ได้คือทำไม่ได้อ่า
ครับทำไม่ได้ครับ
เดี๋ยวสิก่อนหน้านั้นนะก่อนที่เขาจะมาทำงานกับคุณครั้งเนี้ยเขารู้จักคุณได้ยังไง คุณต้องเล่าให้ทุกคนฟังหน่อย
อ๋อก็คือฮอตเนี่ยเคยมาช่วยผมแล้วนะครับตั้งแต่ตอนที่อยู่ที่ยิมเก่า
ฮะ อืม
ที่ตรงหน้าสนามลุมพินี
ครับผม
นะครับพระรามสี่
ครับ
นะครับตอนนั้นก็มาช่วยในฐานะของนักศึกษามหาลัยมหิดล
อืม ครับ
นะครับแล้วก็น้องเขาเนี่ยก็คือประสบการณ์ในวงการมวยโชคโชนเนื่องจากว่าเล่นมวยอยู่รอบสาม
อือฮึ อ๋อเจ็ดสองรอง
ใช่ฮะแล้วก็ตอนนั้นก็เล่นตามเป็นแฟนคลับ สาม เอ อยู่
อืม
ดูแลแบบเรียกว่าแฟน สาม เอชกไฟไหนต้องมาทุกไฟ
คุณคุณรู้ไหมเคยถามเขาว่าชอบสามเอตรงไหน
แล้วตรงไหนอะ
เขาบอกว่าชอบตอนสามเอเหงื่อผุดๆแล้วเขาแบบ
เฮ้ย
ไม่รู้เขายังไง
ใส่เหลืองเหรอ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่
เอ๊ะใส่เหลืองนะเออ แต่เรื่องนึงที่น่าตกใจคือเรื่องของ research เกี่ยวกับเรื่องของมวยไทย
ครับซึ่ง
แทบจะไม่มีเลยเนาะ
ถ้าเทียบกับยูโดเทควันโดหรือยินยิสูนะครับ
อ่า
คือแทบเทียบกันไม่ได้เลยครับเพราะว่า
คือน้อยมากอย่างเงี้ยเหรอ
ครับผม
research นี่คืออะไรต้องอธิบายก่อน research นี่คืออะไร
คือเป็นงานวิจัย
อ่า
ที่ฝรั่งนะครับ
ครับ
มา research ที่ได้ กองทุนจากองค์กรองค์กรหนึ่งมาทำ research เกี่ยวกับด้านกีฬา
อืม อืม
ครับ
ซึ่งมวยไทยนะครับในนิตยสารวิชาการนานาชาติ
ครับ
แทบเป็นศูนย์เลยครับผม
ก็คือน้อยมาก
น้อยมาก
น้อยมาก
ก็คือมาครั้งนี้ก็คือตั้งใจจะทำ research ด้วย
ก็คือ ต้องยกระดับวงการมวยไทยเพื่อให้ฝรั่งเห็นว่าเขาพร้อมแล้วมวยไทยพร้อมแล้วที่ฝรั่งเนี่ยจะเข้ามาเริ่มดูงานวิจัยประมาณนี้ครับอย่างจริงจังครับ
อย่างจริงจัง อ่า
นี่คุณต้องดีใจมาก
ครับ
ค่าตัวเขาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยสโมสรฟุตบอลใหญ่ๆในเมืองไทยในเนี่ยของเรา แต่เขาไม่ไปเขาอยากอยู่ Petchyindee
เพราะว่าไม่ใช่จริงๆแล้วแต่ชอบกินเฮเล็ก
ใช่ ชอบกินเกาเหลา
<laughs> ก็เราเฮเล็ก
เฮียเล็กเป็นใครไม่บอก
ไม่บอกไปหาเอาเอง
อืม
กินเฮเล็กทุกวันห้ามือหกมือติด
ครับ ครับ ยิ้มมาบางทีเข้ามาอ้าวพี่แบงค์สวัสดีครับยิ้มมากระเทียมติดลองฟันบอกไปแปรงฟันก่อนครับ
เออไม่รู้ว่าเฮียเล็กนี่มีใส่อะไรเข้าไปข้างในหรือเปล่า
เฮียเล็กสายเหลืองหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> นะครับ ที่ผ่านมาที่ศึกษาแล้วอะไรที่ผิดบ้างในการแบบว่าที่เขาใช้อยู่ทุกวันนี้ในการทำมวย
ครับ
อ่า
วันแรกก็เข้ามาเลย
ครับ
เพิ่งรู้ว่าการถ่ายยา
ครับ
คืออะไร
คืออะไรก็เลย
คือตอนแรกเขาไม่รู้จักใช่ไหมว่าถ่ายยาคืออะไร
ไม่รู้จักว่าการถ่ายยาคืออะไร
โอเคคุณโบ๊ทบอกก่อนว่าการถ่ายยามันคืออะไร
การถ่ายยาก็คือการกินน้ำระดมพล
ยาน้ำระดมพล
ยาน้ำระดมพลหลังจากที่ชกเสร็จแล้ว
ครับ
นะครับเขาจะกินยาน้ำระดมพลเพื่อที่จะเตรียมตัวซ้อมในไฟต์ต่อไป
ครับ
เขาเชื่อกันว่าการกินยาน้ำระดมพลเนี่ยจะเป็นการถ่ายเลือดเสียของเสียที่ในร่างกาย
ครับผม
ออกมาจากร่างกายเพื่อทำการ refresh ร่างกายขึ้นมาซ้อมมวยได้ใหม่อีกครั้งหนึ่ง
อ่า คือแบบว่าเอาของที่ไม่ดีออกไป
ซึ่งเป็นความคิดที่ ซึ่งเป็นความคิดที่
ผิดครับ
อ่า
เพราะว่า
เพราะว่า
ว่าการถ่าย
แต่เอาผิดครับผมผิดผมย้ำเลยว่าผิด
<laughs> อ่า อ่า
คือการที่เราถ่าย
กินแล้ว ไม่ใช่นะเอาพูดไปพูดไป
อ่า
เพราะน้ำที่มันออกมาจากร่างกายทางปัสสาวะหรือว่าทางการขับถ่ายเนี่ยมันออกมาจากอวัยวะสำคัญในร่างกาย
ใช่คิส
ครับ
แล้วไงต่อครับ
พวกสมองตับไตกระเพาะปัสสาวะทำงานหนักมันก็จะเป็นผลเสียในระยะยาว
อ่า
ครับ
อ่า
ตอนนี้เขาอาจจะยังไม่เห็นผลเสียแต่ในระยะยาวเนี่ย เห็นแน่ๆว่าเป็นยังไง
เรื่องที่สอง
เรื่องที่สอง เอ่อลดน้ำหนัก
ลดน้ำหนักปกติแล้วระบบการลดน้ำหนักในปัจจุบันทุกค่ายเป็นแบบนี้หมด
ที่เขาทำกันเขาทำกันยังไง
ซ้อมกินให้เต็มที่เลยก่อนชกสามวัน
ครับ
หยุดซ้อม ไม่ทำอะไรทั้งสิ้น
ครับ
ใส่เสื้อลดน้ำหนัก
ได้
วิ่งลดน้ำหนักอย่างเดียว
บางคนใส่สูท
ไม่กินข้าวไม่ใส่สูททำไมครับไม่ได้เป็นงานแต่งงาน
ครับผมตลอดตลอดเวลา
ผิดหรือถูก
ผิดครับ
อ่าผิดผิดยังไง
มันก็
แมว
มันก็เหมือนเดิมครับเข้าเข้าสู่
ยังไง
การถ่ายยาก็คือ
อ่า
เหมือนกัน
การเอารีดรีดน้ำออกในระยะเวลาสั้น
สั้น
อ่า
ใช่มันออกมาก็มันไม่ใช่เหงื่อหรือไขมันมันเป็นน้ำที่มันออกมาจากอวัยวะสำคัญเหมือนเดิม
อวัยวะ
คืออวัยวะภายใน
ใช่
ครับไม่ได้อวัยวะภายนอกใช่
เช่นตับ ตับไต
สมอง
สมองอันนี้สำคัญ
ครับ
ครับผม
นะครับและนั่นก็คือความคิดผิดๆซึ่งต้องบอกว่าไม่ควรทำนะ
ผิดผิด ครับมันมันไม่ดีไงในระยะยาว
ระยะเวลา คือโอเคคุณบอกเอาวิธีการผิดแล้ววิธีการที่ถูกต้องควรทำยังไง
หนึ่งคือ สิบวันยังซ้อมได้เหมือนเดิม
อ่า
แต่ควบคุมอาหาร
ปกติ ผู้บริหาร
ครับ
ตอนแรกก็กินแกงเขียวหวานไข่พะโล้
อ่า
ครับ
อ่า
หรือกินอะไรที่หมูย่างอะไรแบบนี้ก็
กินอะไรก็ได้ที่อยากกินใช่ไหม
อยากกินใช่ครับ
อ่าอ่า
หลังๆก็กินอะไรก็ได้ที่อยากกิน
ไม่ใช่ไม่ใช่
ครับ
หลังๆก็ต้องลดอาหารจำกัดอาหาร
อ๋อต้องคุม เช่นอะไรเช่นยังไงอ๋อ
เช่นช่วงสิบวันที่ลดน้ำหนักแล้วต้องต้องต้องกำจัดละ
ครับกินไก่ย่างไก่นึ่งข้าวกล้อง
อ่า
ครับ
เอากล้องนี่สำคัญนะ
ครับ ข้าวกล้อง กล้องนี่สำคัญ
เป็นทริคพิเศษเลยนะ
ธัญพืช
อ่า
ครับก็กินในปริมาณที่เหมือนเท่าเดิมแต่ไขมันมันน้อย
เลือกกิน
อ่า
ครับ
เลือกกิน
มันก็ทำให้ สมมติสิบวันก่อนต่อยเขาก็ยังมีแรงซ้อมไปเรื่อย
เนี่ยก็เป็นเหตุผลอีกหนึ่งว่าเวลาลดน้ำหนักแล้วก็ควรให้ระยะเวลาในการลดให้มันเหมาะสม
ๆครับ
นะครับ เจ็ดถึงสิบ วันถ้าลดเยอะก็สักสิบวัน
ครับ
กำจัดอาหารจำกัดให้มันลดน้อยลงกินอะไรที่เหมาะสมกับร่างกาย
คืออันเนี้ยมันเป็นเรื่องของโภชนาการ
ใช่
ถูกต้องถูกต้อง
แทนที่สามวันก่อนต่อยจะมาวิ่งเอาน้ำออกเดี๋ยวเราก็
เร่งสามวันเนี้ยโอ้โห
ได้ซ้อมเบาๆไปเรื่อยๆคือให้
อ่า อ่า
ประสาทเรามันกระตุ้นไปเรื่อยๆแต่พอเราหยุดปุ๊บแล้วไปลดน้ำหนักมัน
อ่าดีกว่า อ่า
ร่างกายมันก็เจ๊ง
เรื่องที่สามครับบอส
เรื่องที่สามก็ถามพี่โบ๊ทเหมือนกันไม่เข้าใจว่าทำไมพอนักมวยตอนหักเข้ามุม
อ่า อืม
ต้องไปยกแข้งยกขาไปยืดให้เขา
อย่างเช่น อย่างเช่นอ่ะลอง
เอ้ยไม่เป็นไร
ยกตัวอย่างเขาเขาไม่เข้าใจเขาไม่เห็นภาพเขาไม่เห็นภาพอย่างเช่น
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาสิ
อันนี้ไม่เอาไงไม่เอา
บอกก่อนบอกก่อนบอกก่อนอย่างอย่างเช่นเวลายกแขนอ่ะเวลายกแขน อย่างนี้
เจ็บนะเนี่ยเจ็บ
ก็มีแบบนี้
เออ
เจ็บ
อ่ะยกศอกอย่างนี้
ศอกแบบนี้
ดึงขึ้นมาอย่างนี้
มันเป็นการยืด อ่า ไม่ใช่เอวไม่ต้องเอวไม่ต้อง
มันผิดเหรอ
ไอ้ มันผิดมันผิด
ใช่ครับ
ผิดเพราะอะไรครับ
คือเราก็ไม่รู้ว่านักมวยต่อยมาระหว่างยกเนี่ยเขาบาดเจ็บโดนเตะแข้งเตะขาได้บ้าง
อ่า
อืม
แล้วพอเราไปแทนที่พักยกเนี่ยกล้ามเนื้อมันจะได้ recovery
แปลว่า
พักฟื้น
พักฟื้นกลายว่าเราไปยืดอีกมันก็ยิ่งไปใหญ่
อ่า อ่า
คือถ้าเจ็บแล้วเนี่ยมีโอกาสเจ็บมากขึ้น
เจ็บมากขึ้น
กลายว่ากล้ามเนื้อเส้นเอ็นมันย้วยไปหมดเลย
อ่า
ย้วยไปหมด
แต่ว่าผมมี case study
อืม
แปลว่าอะไร
แปลว่ากรณีศึกษาครับใคร
เออ อันนี้อันนี้คือเหตุผลที่ที่ผมรู้ว่ามันไม่ควรทำจริงๆ
เอเอ
ตอนแรกไม่เชื่อ แต่ว่ามันมีประสบการณ์เนื่องจากว่าไฟที่ สาม เอ ต่อยกับบางกอกน้อย
เอเอใช่ไหม
เออหมดยกสาม มวยกำลังคู่ขี้อยู่
อ่า
ยกสี่ปกติแล้ว สาม เอ จะเป็นมวยที่เก่งยกสี่
อ่าเดินออกมาเตะซ้าย
จะเร่งยกสี่ประจำนะครับเพราะฉะนั้นหลายคนสงสัยว่าทำไมยกสี่
อ่า
สาม เอ เตะออกไปแล้วเดี๋ยวล้มมั่งเตะไปไม่มีน้ำหนักเลยเหตุมันเกิดจากที่จังหวะปล่อยก่อนปล่อยตัวหวังดียืดให้พี่เอ
อืม ยืด ยืดให้ลูกพี่หน่อย
ยืดให้ลูกพี่จังหวะที่ยืดปุ๊บเสียงดังกรอก
อ่าฮะมีใครมาเคาะประตู
โอ้ไม่รู้กัน
อ๋อ
จังหวะดังกรอก
ครับ
ได้ยินด้วย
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 อ๋อ
อ้าวมันเป็นอะไรวะกระดูกของล่างไม่ได้คิดอะไรไม่ได้คิดอะไร
อาจจะเข้าที่อาจจะเข้าที่
ปล่อยตัวยกสี่ชกเสร็จปั๊บแพ้
อ่าไปตรวจ
ลงมาไปตรวจหาหมอเอ็นฉีก
นั่น
พักไปสามเดือน
สามเดือนกลับมาก็ไม่เหมือนเดิมแล้ว
ไม่เหมือนเดิม
ครับผม
สิ่งที่ถูกคืออะไรครับ
สิ่งที่ถูกคือเรา warm up ตั้งแต่ก่อนต่อยเลย
อ่า
คือ warm up เหมือนเล่นลมจริงๆเพื่อให้สมองมันสั่งการกับกล้ามเนื้อว่าโอเคเราขึ้นไปอีกห้ายกเนี่ยร่างกายเราจะเตะแบบนี้ศอกแบบนี้
อ่า
อืม
นี่คือพอแล้ว
อ่าเตรียมเตรียมเตรียมร่างกายให้พร้อม
ก็คือ ก็คือไม่ต้องไปทำอะไรเลย
ระหว่างพักยกก็แค่แบบคลำๆให้แบบ
มานั่งแล้วก็เอาน้ำเอาน้ำสาดให้ตัวเย็น
ไม่ควรไม่ควรนวดด้วยนะไม่ควรกดแล้วถูถูถูอย่างเงี้ยก็ไม่ควรนะ
ใช่
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหม มันก็เป็นการทำลายกล้ามเนื้อ
มันเหมือนเอาแบบ
ทำลายพลังกล้ามเนื้อ
พลังในกล้ามเนื้อออกไป
เออ power แรงระเบิด
กลายเป็นใช่กลายเป็นว่ามานั่งแล้วเอาน้ำราดดีกว่า
ก็อันนี้ก็ยังไม่ถูกเหมือนกัน
อันนี้ก็คือข้อที่
ข้อที่สี่
โอ้โหเข้าเรื่องเก่งมากเลย
ข้อนี้ก็ผิดเหมือนกันเพราะอะไรเพราะอะไร
ทำไม
สมมติว่าผมออกกำลังกายมาผมยก
น้ำเย็นๆเลยราดหัว
ยกเวทเต็มที่เลย
เออ
ปึ๊บเทรนเนอร์เอาน้ำมาราด สบายจุง
ทำไมราดหัวแล้วไงนะ
รู้สึกสดชื่นอ่ะรู้สึกสดชื่นผิดไหม
ผิดไหม
ก็คิดดูว่านักมวย ออกแรงตลอดสาม
สามนาที
สามนาที
อ่า
อุณหภูมิแกนกลางร่างกายมันต้องเกินสามสิบแปดองศาแน่
อ่า
แล้วน้ำที่เราไปราดเนี่ยชัวร์มันต่ำกว่าสิบสององศาแน่นอน
ครับ
ครับ พอเราไปราดปุ๊บมันก็เหมือนเรา อยู่ในร้อนๆแล้วไปอาบน้ำเย็นมันก็สะดุ้ง
อืม
ทันทีทันที
อ๋อมันมีโอกาส
สะดุ้ง
ร่างกายเกิดอาการช็อก
ป่วยเลยเนี่ยแบบเนี้ยอืม
ร่างกายเกิดอาการช็อก
ช็อก
ครับผม
อันนี้ผมศึกษาจากเขาเลยเขาบอกว่าเวลาราดเนี่ยร่างกายมันเหมือนกับอาการอาการช็อกพอเราช็อกเสร็จแล้วปุ๊บค่าการเต้นของใจมันจะเด้งขึ้นไปจากที่
ฮะ อ่า อ๋อเด้งอย่างนี้เลย
มันเด้งขึ้นไปเข้าใจป่ะตอนนี้คุณกำลังพักๆอยู่กำลังลงค่อยๆลงใช่ไหมค่อยลงใช่ไหมเวลาพัก
อ่าฮะ อ่า อ่าฮะ ปั๊บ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 พอราดน้ำปุ๊บปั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 ๊บ
เด้งขึ้นไป
ปั๊บเลยอ่าไปเลยร่างกาย
ใช่ นั่นคือเหตุผลว่าทำไม
ครับ
ไม่ควรทำ
อันนี้เห็นเห็นมากับตัวแล้ว
เห็นกับตัว
ไม่ผมว่าไอ้ทำไมไม่ควรทำนี่หมายถึงว่าไม่ควรทำรายการนี้หรือว่าไม่ควรทำ
เห็นกับตัว
ไม่ควรราดน้ำผมเห็นมากับตัวแล้วเพราะว่า Petchyindee นี่ความลับ Petchyindee เนี่ยเวลาซ้อมมวยเขาจะมีการติดพัดหลัง
ตลาด อ๋อ ครับผม นะ อะไรกัน อ่า อ่าฮะ
แล้วเวลาสมมติว่าฉีดน้ำเย็นทันทีหรือว่าราดน้ำที่หัวทันที
ครับ
ค่าหัวใจจะเด้งขึ้นทันที ดังนั้นแล้ววิธีที่ควรทำคืออะไรครับ
แล้วก็อย่างที่ไฟ น็อกเอาท์
อ่าเอา
อ่า
ไปชิงแชมป์โลก
ชิงแชมป์โลก ครับ
ครับ
แล้วก็เปลี่ยนเอาสเปรย์ฟอกกี้ค่อยๆฉีดเขาเป็น
อืม
T-zone ก็คือตรงใต้ราวนมแล้วก็ตรง
อ่า
อ่าฮะ
แกนกลางร่างกาย
อ๋อคือฉีดไปตรงใต้ราวนมอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ครับผม ไม่ใช่ ไม่ใช่ฉีดฉีดใต้ราวนมเป็นรูปตัวทีอะ
เออตัวที
แล้วก็
ตัวทีอย่างนี้นะ
เออตัวที
ครับ
ตัวทีลงมาอย่างนี้เลยอ่ะ
อ่า
แล้วก็เอาน้ำใส่ถุงที่
อ่า
อ่ะ
อมความร้อนหรืออมความเย็น
อ่า
อมเย็นอมร้อน เออ
ครับ
เออ
เออเข้าใจเข้าใจมีหุ้นกัน
ที่มัน ที่มันเก็บความเย็นได้นะครับเอาไว้บนหัวของ
อ่า อ่า ครับ
เออ
นักมวยแล้วก็เอาไว้ตรงท้ายทอยประคบ
อ๋อประคบประคบ
ไทรอยด์อ่าเพื่อให้
ครับ
อ๋อมี
อุณหภูมิมันค่อยๆลง
ค่อยๆลง
ค่อยๆลง
ครับ
เอาเอาทำซ้อมมวยนี่มีอมร้อนอมเย็นด้วย
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่ะคือยังไงเนี่ยผมงงหมดแล้ว
อ้ามาพัด
วิทยาศาสตร์การกีฬา
เอาผ้ามาพัดแล้วก็ให้นักมวยเนี่ยหายใจตามจังหวะพัดไปด้วย
อ่า อ่า
แล้วถ้ามวยไม่หายใจอ่ะ
เพราะว่า
ไม่ก็ตาย โอ้โหเข้าใจระยะไม่ใช่ก็ตาย
อ๋อโอเค
เออแค่นั้นแหละ
ครับผม สรุปแล้วไม่ควรทำ
เออไม่ควรทำ
รายการเนี้ยไม่ควรทำสาระทั้งนั้นแหละแต่คุณต้องไปจับประเด็นเอาเอง
ตกตกลงมีสาระไหมวะเนี่ยรายการเนี้ย คืออย่างนี้จะบอกว่าเหตุผลที่มาทำเนี่ย
อ่า อ่า
คือมันเป็นการแบ่งความรู้แหละ
ใช่ความรู้ด้วยความสนุกสนานด้วยครับ
ใช่คือคือเราไม่อยากให้ ความคิดผิดๆที่ทำอยู่ในปัจจุบันเนี้ย
อ่า
ถูกทำต่อไป
ครับ
ไม่ใช่ว่าพอเรารู้แล้วเราหวงวิชาเราไม่แบ่งต่อสังคมไม่ใช่
ครับ จุดหมายก็คือต้องการของฮอตเนี่ยเขาต้องการจะพัฒนาวงการมวยให้ก้าวไปอีกระดับหนึ่งคุณด้วยไง
เออ ไม่ใช่แค่ Petchyindee อย่างเดียวผมหมายถึงว่าภาพรวมของวงการมวยการทำมวยทุกวันนี้ผมต้องการให้ค่ายมทุกค่ายแข่งขันกันในสิ่งที่ถูกต้อง
อืม ใช่ แต่เราไม่ได้ทำมวยมาเล่นใช่เราทำมวยมาแทงในสนาม
ได้เราทำมวยมา ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ ทำมวยมาเพื่อคุณภาพของนักมวยเวลาแฟนมวยเขาเชียร์ค่ายนี้ดีแล้วเขาก็สบายใจว่าเฮ้ย
ผมก็งง อ่าฮะ เอาจริงๆอ่ะเราอ่ะพอมีเงินกินข้าวอยู่แล้วเราทำมวยเพื่อเป็นกีฬา
เออ ใช่
เราไม่ได้ทำหวังว่าเอ้ยไปแล้วกูต้องไปเล่นเออ
ไม่ใช่ไปรวยนักมวยไม่ใช่ถูกไหมครับบอส
ยากตอนเนี้ย
ครับ
พี่โบ๊ททำมวยมาเป็นอย่างนั้นป่ะ
ครับก็
อ่ะครับยังตกว่า
ตอนเนี้ยวิทยาศาสตร์การกีฬากับมวยไทยมันห่างกันมาก
เออ
คือตอนนี้เราต้องพัฒนาวิทยาศาสตร์การกีฬาในด้านมวยไทยเพื่อให้ฝรั่งเนี่ยเขากล้าเข้ามาจับคือให้มวยไทยเนี่ยเตรียมพร้อมแล้วกับการเปิดสู่ใน
อืม ตลาดโลก
โลก เอ่อ journal
อ่า บทความบทความอ่า
วารสารวารสารวิชาการ
ก็คือง่ายๆว่าคือให้มันมีอะไรที่สามารถทำ
อ่า
research แล้วแบบเดินก้าวขึ้นไปอีก
ใช่ครับ
step หนึ่งได้คือไม่ใช่ว่าอยู่แค่ในวงล้อมมวยไทยเงี้ยเพราะอะไร
เออ เพราะอะไรรู้ป่ะผมบอกคุณฟังว่าที่ฝรั่งเขาไม่กล้ามาทำ research หรือว่าผู้บทความต่างๆเนี่ยเพราะเพราะว่า
อืม
เขาคิดว่าเขาทำได้ไม่ดีพอเพราะคนไทยน่าจะรู้ดีที่สุดแต่สิ่งที่คนไทยทำในวันนี้เข้าใจผิดๆเยอะมาก
อ่าฮะ อ่าจนฝรั่งก็เอาไปทำตาม
เนี่ยผมผมออกรายการเทปนี้ไปก็ต้องมีคนต่อต้านผมว่า
เออ
เอ้ยก็ทำมาอย่างนี้ก็ถูก
ไม่เป็นไรอันนั้นไม่เป็นไรนะก็คือแล้วแต่ดุลพินิจครับ
ก็แล้วแต่คุณไงเออแต่ที่สิ่งที่ผมจะบอกคือสิ่งที่ผมปรับทุกวันนี้ผมกล้า
ใช่ที่เราใช้อยู่ไง
ผมกล้าเปลี่ยนไง
เพราะเราเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราทำตรงนี้เราดี
เออ
เราพยายามก้าวไปสู่จุดหนึ่งที่มันแบบพัฒนาขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง
เชื่อก็ทำตาม
ครับ
ไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร
ลองดูครับค่อยๆปรับเปลี่ยนไม่ได้ซีเรียส
เออ ก็คือลองลองดูได้ว่าสิ่งที่ทำพวกเราแนะนำเนี่ยนะครับมันมีประโยชน์จริงไหมมันสามารถใช้ได้จริงหรือเปล่านักมวยใช้แล้วคุณเห็นผลไหมว่าร่างกายเขาดีขึ้นสมรรถภาพเขาดีขึ้นเพราะที่ผ่านมาผมจะบอกให้ฟังว่าการทำมวยไทยนะวันนี้
ครับ ครับ ครับ
ที่ทุกค่ายทำเลยก็คือใช้การมโน
อืม
ใช้การความรู้สึกเฮ้ยรู้สึกดูว่าไฟนี้มันซ้อมดีเว้ย
อ่า
แต่คุณไม่มีสามารถวัดมันได้เลยว่าทำไมเขาถึงซ้อมดีร่างกายเขาดีจริงไหม
อืม
ใช้ความรู้สึกเท่านั้นในการตัดสินถูกไหม
ดูว่านักมวยฟิตหรือเปล่า
แต่ว่า ตอนหน้าตอนหน้าตอนหน้าเราจะมาเล่าให้ฟังว่าที่นี่วัดค่าความฟิตของนักมวยยังไง
อืม
มีวิธีการทำอย่างไรบ้างที่จะรู้ว่านักมวยฟิตหรือไม่ฟิต
ครับ
ซึ่งออสเป็นคนเอามาใช้ที่แรกในเมืองไทย
เดี๋ยวก่อนมีตอนหน้าเขามีอีกเหรออ๋อ
มีอีกมีอีกตอนหน้ามีอีกถ้าตอนนี้คนไม่ด่าเยอะเกินไป
ครับครับผม
ตอนหน้าจะต้องมีอีก
อ่า
นะครับก็ฝากไว้แล้วกันกับรายการ Yindee Talk นะครับติดตามได้ติดตามได้เป็นประจำก็จะพยายามหาเรื่องราวดีๆอย่างเงี้ยนะครับมาแนะนำให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกัน
ครับผม
ได้ครับ
อ๋อพี่ฝากอะไรจะฝากไหมครับตอนนี้
คือตอนเนี้ย
เออ
ตัวผมเองก็ไม่ได้เข้ามาปรับเปลี่ยนให้มันพลิกเลย
เออไม่ใช่หน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียว
ใช่ก็พยายามหาจุดกึ่งกลางระหว่างสิ่งเดิมๆที่ดีอยู่แล้วกับสิ่งใหม่ๆให้มาเข้าหากัน
อ่า
ก็คือเอามาผสมผสาน
ไม่ได้บอกว่าของเก่าไม่ดีนะของเก่าอะไรดีก็มีอยู่
ใช่ บางอันก็มีดีบางอันก็ไม่ก็คือไม่ใช่ว่าไม่ดีหรอกแต่ผมว่ามันมันไม่ถูกจุดอืม
อ่า ปรับควรจะปรับปรุงควรจะปรับปรุงควรจะปรับปรุงและเปลี่ยนแปลง
ครับ ครับผม
นะครับก็ลองลองเก็บไปคิด
อ่าครับ
ดูแล้วกันนะครับรายการนี้ก็ยีบอกว่าอย่าไปคิดอะไรมากนะดูสนุก
อ่าสนุกสนุกเพราะว่าเรามาแชร์เราเน้นสนุกมากกว่าครับผมเดี๋ยวผม
เออ เออมาแชร์ประสบการณ์ ใช่ครับ แล้วเดี๋ยวเจอกัน อีพีสอง
เทปหน้า
อี พีสอง
มีมีนะ
มีอีก
ยังมีนะ
ถ้าเกิดเขาไม่ด่ากันมากเกินไป โอเคนะครับ
เออเดี๋ยวผมวันนี้ไปอมร้อนอมเย็นก่อน
<laughs> โอเคเจอกันใหม่ อี พี สองวันนี้ลาแค่นี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ